ข้างหลังดีกว่า แท็กซี่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับนี่วัดบางนานอกนะครับ นั่งหลังเนี่ย <laughs> แมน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 พี่โต๊ะ bye bye ไปเปล่า <laughs> นี่เราข้ามมาจาก ตรงนู้นนะเห็นวัดนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวการเดินทางไปบางกระเจ้านะ โดยไม่ใช้รถส่วนตัวนะ ก็มีหลายเส้นทางนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกเดินทางโดย ผมจะนั่งรถไฟฟ้านะครับ จากอารีไปลงที่สถานีบางนาแล้วก็ต่อรถนะครับ ไปท่าเรือแล้วก็ข้ามเรือไปฝั่งบางกระเจ้านะ เดี๋ยวมาดูว่า จะใช้เวลากี่ชั่วโมง ตอนนี้ตีไปประมาณเจ็ดโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมซื้อตั๋วก่อน
บางนานะคะ
ค่ารถหกสิบสองบาทนะครับ
สิบแปดบาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค ก็เราขึ้นฝั่งที่จะไปทางอนุสาวรีย์นะครับ ไปบางนานะ โอ้รีบเร็วมากเฮ้ยเหมือนรถมา ทันไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ อ๋อ ยังไม่มาครับ ขึ้นมารอบนชานชาลาก่อน มาพอดีนะขึ้นคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้อ่าเจ็ดโมงสี่สิบสามนะครับ
สถานีต่อไป นานา Next station นานา
โอเคครับตอนนี้ก็แปดโมงสิบหกนะ ตีไปสักประมาณ ประมาณสี่สิบนาทีได้นะครับตอนนี้ผมถึงสถานีบางนาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกตรงทางออกสองนะเพื่อไปต่อแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์นะครับไปไปวัดบางนานอกนะครับผมนัดเพื่อนไว้ด้วย เนี่ยลงมาปุ๊บก็เพื่อนๆมองหาทางออกสองนะครับ ทางออกสอง ก็เป็นแบบนี้นะถ้าเกิดถ้าเกิดไปไบเทคบางนาก็จะมีสกายวอล์กนะครับ ตรงไปเลย เดี๋ยวหาเพื่อนก่อน อันนี้คือทางออกสองนะครับ หาเพื่อนผมมาแล้วคนหนึ่ง พี่กบสวัสดีครับ โอเคครับก็เดี๋ยวลงลงไปโบกแท็กซี่นะครับคุยกับเพื่อนแล้วไปแท็กซี่ดีกว่า ประมาณจากตรงนี้ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับเดินย้อนมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้โบกแท็กซี่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ไม่เคยมาทางนี้เลยนะ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้เนาะมาตรงนี้ใช่ไหม ได้ได้เดินเอานี้นะ ผมไม่เคยมาตรงนี้เลยเป็นท่าเรือ ค่ารถเท่าไหร่พี่กบ ห้าสิบได้ป่ะ โอเค โอเคเราเดินไปทางนี้นะ เดี๋ยวไปกินตรงนู้นก๋วยเตี๋ยว แล้วเราข้ามฝั่งไปก่อนแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนก่อนแล้วก็ไปกินข้าวร้านแรกไงเออจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีมีข้าว อยู่ริมแม่น้ำเลย เอาเพื่อนๆเดินตามมาก่อนนะไม่เคยมาเหมือนกัน คือรถขยะสะอาดจังอันนี้วัดบางนานอกนะครับ
Place name วัดนา บางนานอก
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 เราก็รอเรือกันตรงนี้ก่อนนะ ฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนู้นมั้งรู้สึกเรือเรือไปทางนู้นเออน่ะถ้าเรืออยู่ฝั่งนู้น มันจะเฉียงไปทางนู้นน่ะที่เห็นในแมป อันนี้เป็นอีกลำหนึ่งนะเขาบอกว่าไปอีกท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันเขาบอกท่าตรงโน้น อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมันก็จะออกปากอ่าวอ่าปากอ่าวไป
เขาเรียกท่าจะเรื่อง พอพอเลี้ยว ได้จิตกับร้านร้านอาหารฮิตตันวูด
อ๋อฮิดเด้นก็ไปเรือลำนี้อืม
ร้านกาแฟ ฮิตตันวูด อ่า จะใกล้พอเดินไปหน่อยปุ๊บเลี้ยวขวาเดินไปร้อยร้อยเมตรก็ถึงละฮิตตัน
อืม อ๋
ถึงเหรอ
ครับ
อ
แล้วใกล้ตลาดน้ำไหม
ใกล้กว่า
อันไหนใกล้กว่า
อ๋อฮิตฮิดเด้นมีมีมีเรือ
ปั๊บ
อันนี้ไกลกว่า
เอ
เดินเดินหัวไปหน่อยเดียวก็ท่าเรือ
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปลำนี้นะครับ
เขาก็จ่ายรายได้ให้ชุมชน
อ๋อมีหลายๆท่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่หลายๆท่า
เรือที่ไปวัดเอ่อบางน้ำผึ้งนอกนะครับหมดสามทุ่มนะแต่เรือที่ไปเอ่อ Hidden Wood ตรงนู้นน่ะจะหมดหกโมงเย็นนะ อาจจะต้องรอให้ เอ่อรถเต็มสักหน่อย ไปนั่งหลังเนี่ย <laughs> แมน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 พี่โต๊ะ bye bye ไปเปล่า <laughs> ซนนะครับนั่งหลังดีกว่า ครับตอนนี้เรือออกแล้วแปดโมงห้าสิบสองนะครับ ก็มันจะข้ามแบบเฉียงเฉียงอ่ะไปฝั่งโน้นนะครับไม่ได้ข้ามตรงๆอย่างนี้นะ เออแม่น้ำใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย จำไม่ผิดตรงนี้เป็นร้านพบรักนะผมเคยมากินนานละ สวยดีอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเลาะขึ้นที่ท่าเรืออันนี้เป็นวัด บางน้ำผึ้งนอกนะครับ ตรงนี้รู้สึกเขาจะมีที่ จักรยานให้เช่าด้วยเออเนี่ยเห็นละจักรยานแต่วันนี้ผมนัดเพื่อนนะครับขับรถกัน ก็เลยอาจจะไม่ได้เช่าจักรยานตรงนี้นะครับ อ๋อเขามีรูเล็กให้คนเดิน ออก
รอนิดนึง
นี่เราข้ามมาจาก ตรงนู้นนะเห็นวัดนะครับ ก็ไกลเหมือนนะน่าจะเป็นโลอยู่ โอเคเดี๋ยวผมพาเดิน มันจะมีทางเดินสำหรับ คน <laughs> รถกับคนอ่ามีสมาชิกมารอแล้วนะครับ ก็ผมนัดเพื่อนไว้ตรงนี้นะทริปนี้ผมก็จะไม่ได้ปั่นจักรยานรอบเกาะนะจะปั่นแค่เอ่อตรงสวน สีเขื่อนขันนะครับตัวนี้เราจ่ายค่าโดยสารตรงนี้นะครับ สามคนครับ โอ้ตรงนี้สวยเนาะ เออเห็นเป็น background เป็นโรงงานเลยนะครับเนี่ย โอเคสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
มาแล้วพี่นุชมาแล้ว
พี่นุชอยู่ไหน
จอดรถอยู่
อ๋อโอเค
จะเดินไปตรงนั้นไหมล่ะ หรือว่ายังไง
อันนี้เขาจะมีอันนี้ให้เช่าด้วยอันนี้จักรยานไฟฟ้า นี่เต็มเลย ก็นี่นะโอ้ร้านเต็มเลยนะ ประมาณห้าสิบบาท ไอ้ไอ้เขียวๆนี่ไฟฟ้านี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะไม่ได้เป็นทั้งวันครับมันเป็นชั่วโมง
ใช่ อ๋อชั่วโมง คิดคิดยังไง
มันจะเริ่มต้นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทสามชั่วโมงสองร้อยหกชั่วโมงสามร้อยบาทครับ แล้วก็มีเป็นลูกค้าเปิดเอง
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าเปิดเองก็จะเป็นนาทีละสามบาทแต่สามารถหยุดได้
อ๋อแล้วแล้วจักรยาน
ถ้าจักรยานธรรมดาเป็นคันละห้าสิบบาทถึงหกโมงเย็นครับ
อ๋อห้าสิบบาทขอบคุณครับขอบคุณ
จะเช่าจากตรงนี้เลยเปล่า
ไม่ไม่ ก็ไม่ไหวนี่ที่คุยกันอะ
แก่ๆแล้วไหวเปล่า
โอเคผมก็ถึง วัดบางน้ำผึ้งนอกเรียบร้อยนะครับก็จะมีที่เช่าจักรยานนะจะมีจักรยานที่ ถีบเองเนี่ยห้าสิบบาทนะครับได้ถึงหกโมงเย็นแล้วก็เป็นจักรยานไฟฟ้าสีเขียวๆเนี่ย เป็นชั่วโมงละหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็จะมีเป็นเลทแบบว่า เอ่อ เลทสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงเนี่ยฮะสาม สองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ